For items seven to ten แปลว่าสำหรับข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบ at the hospital แปลว่าที่โรงพยาบาลนะครับ Nurse พูดว่า May I help you แปลว่า มีอะไรให้ฉันช่วยคุณไหม แซนดี้เขาเลยพูดว่าจุดๆๆเนาะแบบข้อที่ เจ็ด Nurse พูดต่อว่าจุดๆๆเนาะ แล้วก็แซนดี้เนี่ยเขาบอกว่า No I'm afraid not แปลว่าไม่ ฉันเกรงว่าจะไม่นะครับ afraid แปลว่าเกรงนะ Nurse พูดว่า in that case แปลว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย it may take some time แปลว่า มันอาจต้องใช้เวลานิดหน่อย Let's see แปลว่าขอตรวจสอบหน่อยนะ ด็อกเตอร์เลียม แปลว่าคุณหมอเลียม can see you at eleven แปลว่าสามารถที่จะพบคุณได้นะตอน สิบเอ็ดโมงเช้า แซนดี้พูดว่าจุดๆๆเนาะ so แปลว่าดังนั้น I'd like to make an appointment แปลว่า ฉันเนี่ย would like แปลว่าต้องการนะครับ ฉันต้องการเนาะ make an appointment appointment แปลว่านัดหมายนะครับ ฉันต้องการที่จะนัดหมายเนาะ for this afternoon instead instead เนี่ยแปลว่าแทนนะครับ ฉันต้องการที่จะนัดหมายเป็นบ่ายของวันนี้แทนนะ Nurse พูดว่าจุดๆๆเนาะ แซนดี้ก็เลยบอกว่า thank you เรามาดูข้อที่ เจ็ด กันเนาะ มีอยู่ ห้า ตัวเลือกนะครับ ข้อที่ หนึ่ง If you want to help me you could แปลว่า ถ้าคุณต้องการที่จะช่วยฉัน คุณทำได้นะ ข้อที่ สอง No I'm not feeling well today แปลว่าไม่ ฉันน่ะ feeling แปลว่ารู้สึกนะครับ well แปลว่าดีเนาะ แต่ว่ามี not ข้างหน้าไง แปลว่าไม่ ฉันรู้สึกไม่ดี today แปลว่าวันนี้นะครับ ข้อที่ สาม I doubt doubt คำนี้แปลว่าสงสัยนะ ฉันน่ะสงสัยเกี่ยวกับ my feeling ความรู้สึกของฉัน ข้อที่ สี่ Yes I like to see a doctor คำนี้เนาะ would like แปลว่าต้องการครับ ฉันน่ะต้องการที่จะพบกับคุณหมอนะ ข้อที่ ห้า เนาะ certainly แปลว่าได้เลย I'm your guest guest คำนี้แปลว่าแขกนะครับ ฉันน่ะเป็นแขกของคุณนะ ข้อที่ เจ็ด เนี่ย พยาบาลพูดว่า may I help you แปลว่า มีอะไรให้ฉันช่วยคุณไหม แซนดี้ก็เลยบอกว่าจุดๆๆเนาะ ต้องพูดว่ายังไงต่อครับ ถ้าเกิดว่าเราไปที่โรงพยาบาลเนาะ แล้วพยาบาลถามแบบเนี้ย น่าจะข้อ สี่ไหมครับ พยาบาลบอกว่ามีอะไรให้ฉันช่วยคุณไหม แซนดี้ก็เลยตอบว่า มีค่ะ ฉันเนี่ยต้องการที่จะพบคุณหมอ